กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวตามที่เรียนให้ทราบนะคะในช่วงนี้จะลองมาพูดคุยกันสอบถามมุมมองความคิดเห็นของเอกชนกันบ้างคิดอย่างไรเห็นอย่างไรถึงลงมาช่วยเหลือทั้งพี่น้องประชาชนรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ในเวลานี้ช่วงที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดคุยกันกับคุณจรีพรจารุกรสกุลประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณจรีพรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัชวีค่ะ
ค่ะเรียนสอบถามมุมมองความคิดเห็นหน่อยกับกรณีที่เอกชนต้องลงมาร่วมด้วยช่วยกันให้ผ่านพ้นไวรัสโควิด สิบเก้า ในเวลานี้ค่ะ
คือทางฉันมองว่าโควิด สิบเก้า ครั้งนี้มันเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ระดับโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในประเทศของเราเนี่ยก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน หรือโลกนี้ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรามองภาพว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่หน้าที่ของภาครัฐนะคะ อย่างเดียวทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนั้นในภาคเอกชนเองก็เลยมีการคุยกันเรื่องค่อนข้างจะมากเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงที่เราจะช่วยในเรื่องนี้กันได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ ช่วยอย่างไรบ้างคะ
โอ้เราทำหลายส่วนมากค่ะนะคะ คือตั้งแต่หนึ่งการบริจาคเรื่องเงินนะคะไปยังโรงพยาบาลหลักๆที่ต้องรับมือกับโควิด
อืมค่ะ
สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่โรงพยาบาลอารามาธิบดี โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ หรือกระทั่งโรงพยาบาลค่ายพระนเรศวรต่างๆนะคะ หรือกระทั่งตัวต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาเราก็มีการกลุ่มไลน์กลุ่มหลายๆกลุ่มนะที่มีการพูดคุยกันสอบถามไปยังทางอาจารย์หมอต่างๆนะคะ ว่าจริงๆโรงพยาบาลขาดแคลนอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยโรงพยาบาลอาจจะมีเงิน แต่ว่าบางทีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะล่าช้านะคะหรือบางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ของมันหาไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เราก็พยายามช่วยกันนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทางด้านตัวหน้ากากอนามัยนะคะ หรือชุด พี พี อี ต่างๆนะคะ หรือกระทั่งเครื่องช่วยการทำงานของหัวใจและปอดนะคะ อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะ คือบางครั้งเนี่ยนอกจากบริจาคเงินแล้วเรายังต้องช่วยหาซื้อขึ้นมาเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ตรงนี้ให้ได้ทันท่วงทีอะค่ะ
ค่ะ เราหาของในการบริจาคยากไหมคะทั้งหน้ากากอนามัยทั้งชุด พี พี อี
ค่อนข้างจะยากนะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยที่ในช่วงแรกเลยทางพอเราเห็นทราบเรื่องพวกหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลนเราก็ติดต่อไปยังบริษัทใหญ่ที่เมืองจีนเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกค้าของเราเนี่ยนะคะให้ช่วยหาให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราให้หาเสร็จแล้วเราก็นำสเปคที่เขามีส่งให้ทางหมอดูก่อนนะคะเพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนถ้าเกิดอ่านฟังตามข่าวแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปก็ช่วยกันเยอะมากเลยก็พยายามจะหามาบริจาคใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยสเปคมันใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำคือเราส่งสเปคให้ทางด้านทางด้านอาจารย์หมอช่วยดูก่อนเลยว่าได้หรือเปล่า
อืมค่ะ
นะคะพอใช้ได้เสร็จปุ๊บเราก็ทำเรื่องการสั่งซื้อเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านจากจีนเองหรือจากทางด้านตัวไต้หวันเองอะไรเองเกาหลีเองอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเจอปัญหาอะไรอีกบ้างไหมคะเพราะบางคนสั่งซื้อโอนเงินไปให้ไม่ได้ของบางส่วนได้ของมาแต่ปรากฏว่าของที่ได้สเปคก็ไม่ตรงกับที่บอกไว้ตอนแรกอีก
ค่ะ ของเราพอดีเนื่องจากว่าเรามีลูกค้าที่เป็นบริษัทใหญ่มากของจีนที่ทำเรื่องอีคอมเมิร์ซโดยตรงนะคะเราก็เลยไม่เจอปัญหาเรื่องนี้ <laughs> คือทีแรกจะให้เราไปสั่งซื้อตรงเองเราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะเพราะกลัวว่าหนึ่งจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของสอง
ค่ะ
ได้ของไม่ตรงตามสเปคอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นว่าพอจะนำนำพวกนี้เข้ามาก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรนะ tax เรื่องภาษีใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
แต่ตอนหลังทางด้านรัฐบาลก็มีมีการเรียกปรึกษาท่านรองนายกอ่ะท่านก็บอกว่ารัฐบาลจะประกาศซึ่งได้ประกาศไปแล้วนะคะว่ายกเว้นภาษี
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการนำเข้าทางด้านตัวหน้ากากหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์พวกนี้ค่ะตรงนี้ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วชุด พีพีอีล่ะคะ
เพราะก่อนนี้เราก็กลัวค่ะ
ค่ะ
เช่นกันค่ะแล้วก็มีการสั่งจากด้านตัวเกาหลีทางไต้หวันนะคะโดยมีกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยช่วยๆกันสั่งหรือกระทั่งหลังสุดเนี่ยนะคะที่มีการทางทางด้านคณะวิศวะทางจุฬาใช่ไหมคะที่มีประดิษฐ์หุ่นยนต์ปิ่นโตขึ้นมา
ค่ะ อ่า
เราเองก็มีการช่วยบริจาคไปด้วยค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ทำทุกอย่างเนี่ยค่ะจะทำยังไงก็ได้ให้ให้อุปกรณ์ทางการแพทย์มีพร้อมที่ให้ทางด้านบุคลากรทางแพทย์ได้รับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะขออนุญาตสอบถามทั้งหน้ากากทั้ง พี พี อี นี่บริจาคไปมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
คือเรามองภาพว่านะคะเราทั้งหมดบริจาครวมไปสิบกว่าล้านบาทแล้วนะคะทั้งเงินทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังสุดเนี่ยเราก็เรากำลังจะได้ตัวหน้ากากไม่ไม่ได้เป็นตัว เอ็น เก้าสิบห้า นะคะแต่ว่าเป็นของจีนซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
เค เอ็น เก้าสิบห้า ถือเป็นสเปคเดียวกันใช้ได้กับ เอ็น เก้าสิบห้า ของทาง
ค่ะ
สาม เอ็ม เราก็จะได้มาอีกหมื่นหมื่นชิ้นนะคะ
ค่ะ
นะคะคิดว่าของน่าจะเข้าอาทิตย์หน้าก็น่าจะทำให้บุคลากรทางแพทย์เพิ่มขึ้นนะคะ
อืมเรามัก
อย่างชุด พี พี อี ก็ทีก็เป็นพันๆชุดแล้วแต่เลยค่ะว่าเราหาได้แค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินเอกชนบอกว่าคือเงินน่ะมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่มันไม่สำคัญเท่าเรื่องของการหาของที่ยากยิ่งกว่า แต่ถือว่าเก่งมากนะคะที่ทางเราสามารถที่จะหาของได้พอลงพื้นที่ไปจริงๆให้การช่วยเหลือจริงๆแล้วเนี่ยมองว่านโยบายของภาครัฐที่ประกาศออกมาณเวลานี้เพียงพอกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ไหมคะ
คือทางตัวดิฉันมองภาพนะคะว่าบางครั้งเรื่องอาจเป็นเรื่องฉุกเฉินเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยเจอนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลก็พยายามทำในหลายๆเรื่องแต่จะให้ได้ตรงตามใจทุกคนที่ว่าวิทยาคิดว่าคงไม่ใช่นะคะซึ่งในตอนหลังที่มองภาพว่าทางภาครัฐได้ให้ทางด้านพวกอาจารย์หมอต่างๆมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันมองภาพว่าจุดนี้คือจุดที่ใช่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเราจะรบกับเชื้อโรคเรื่องไวรัสเราต้องให้ทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
แพทย์เป็นหน่วยบัญชาการ
ค่ะ
นะคะในเรื่องพวกนี้ซึ่งตรงนี้ดิฉันเห็นด้วยนะคะส่วนทางด้านตัวเขาเรียกว่าอะไรนะต่างๆที่เป็นรัฐที่เป็นรัฐพยานทยาออกมาเนี่ยเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าด่ากันอย่าว่ากันเลยนะซึ่งอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขอะค่ะนะคะเราเรียนเข้าใจทุกคนตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะให้ประเทศชาติเราผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะ
ค่ะ
บางครั้งการตำหนิหรือการว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ
อ่า ค่ะ
ช่วยดูนะคะว่าให้คำแนะนำไหมหลายๆหลายๆคนก็ให้คำแนะนำที่ดีๆนะคะ นะคะลองดูนะว่าทั่วโลกนี้ประเทศไทยถือว่าค่อนข้างจะรับมือกับเรื่องโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะให้กำลังใจทางด้านบุคลากรทางการแพทย์ได้มากๆรัฐบาลเองยังคิดว่าก็ต้องให้กำลังใจเขาด้วยอะค่ะนะคะเหนื่อยกันทุกคนนะคะในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอกชนก็เหนื่อยค่ะนะคะ
คือตอนนี้นี่เราเห็นว่าควรจะมีการเพิ่มมาตรการอะไรอีกด้วยไหมคะจะเป็นคำแนะนำของเอกชนมอบให้กับภาครัฐไหมคะ
ต้องเรียนทางภาครัฐว่าจริงๆแล้วนะคะเข้าไปดูลึกๆนะโรงพยาบาลต่างๆยังขาดอุปกรณ์ป้องกันค่อนข้างจะมากนะคะ
ค่ะ
นะคะซึ่งตัวดิฉันเองบางครั้งได้ยินมาจาก อาจารย์ผู้ใหญ่ก็บอกว่าห้ามบอกว่าขาด
อ่า
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นกันซึ่งตรงนี้พวกคุณต้องยอมรับความจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าขาดต้องยอมรับว่าขาดทำยังไงให้มันไม่ขาดนี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะอย่าปกปิดข้อมูลค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำละเป็นการบั่นทอนกำลังใจของของทัพแนวหน้าคือบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งชีวิตเขาก็มีความสำคัญมากๆพอๆกับชีวิตของเรานะคะหรืออาจจะมากกว่าด้วยเพราะชีวิตเราตอนนี้เราอาจจะช่วยคนป่วยไม่ได้แต่ชีวิตของพวกเขาเขาช่วยคนได้ช่วยประเทศได้ค่ะเราต้องให้กำลังใจเขาทำทุกอย่างสนับสนุนเขาค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับทาง ดับเบิลยู เอช เอ นะคะที่ให้การช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็พี่น้องประชาชนในเวลานี้โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณจรีพรจารุกรสกุลค่ะประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกไว้บอกว่าบริจาคไปหลายอย่างทีเดียวทั้งบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลรวมถึงหน้ากากอนามัย พี พี อี แล้วก็เครื่องที่ช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและช่วยพยุงการทำงานของปอดรวมถึงมีเม็ดเงินบริจาคให้กับทางวิศวกรรมจุฬาเพื่อที่จะจัดสร้างและผลิต หุ่นยนต์ที่ถือเป็น เอ ไอ ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อย่างน้องปิ่นโตนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ช่วงที่สามของรายการเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของน้องปิ่นโตแล้วกันแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีประเด็นข่าวอื่นๆจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเพิ่มเติมนะคะไหนๆพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ไปดูหน่อยแล้วกันความร่วมไม้ร่วมมือกันของเอกชนนะคะอย่างทาง True Digital Group ค่ะมีการนำร่องบริการเทคโนโลยีดิจิทัลด้านสุขภาพร่วมฝ่าวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะด้วยการเปิดบริการเทคโนโลยีดิจิทัลด้านสุขภาพเฉพาะกิจ ร่วมกันกับ เอ ไอ เอ ประเทศไทยและเครือโรงพยาบาลสมิติเวช ผู้ที่สงสัยมีอาการไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถไปปรึกษาได้เลยผ่านออนไลน์ฟรีทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมในเวลานี้ผ่านทางหน้าจอนะคะ ส่วนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้ก็มีการจัดทำโครงการทำ Mask for Med หน้ากากสะท้อนน้ำเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งร่วมกันกับมูลนิธิสถาบันวิทยาการธรรมศาสตร์เพื่อสังคมค่ะการจัดทำโครงการนี้ขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเองก็สามารถมีส่วนร่วมได้ในการบริจาคเงินผ่านทางบัญชีมูลนิธิสถาบันวิทยาการธรรมศาสตร์เพื่อสังคมธนาคารกรุงไทยสาขาสวนพลูเลขที่บัญชี สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า ค่ะในขณะเดียวกันเดี๋ยววันนี้ก็ยังคงต้องตามกันต่อไปเพราะว่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปยังภาคเหนือตอนบนไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะจะไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนที่ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีต้องพักไปติดตามข่าวสั้นกันแล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าอย่างที่เรียนให้ทราบเดี๋ยวจะพาไปที่อาคารหนึ่งร้อยปีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเพื่อที่จะพูดคุยกันกับท่านคณบดีถึงเรื่องของหุ่นยนต์หลักๆเลยเนี่ยจะมีน้องปิ่นโตนะคะจะมีน้องกระจกรวมถึงน้องนินจาด้วยที่จะเข้ามาช่วยทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์จะทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงกับการสัมผัสกับผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้นด้วยติดตามรายละเอียดได้ช่วงต่อไปตอนนี้พักไปติดตามข่าวสั้นกันก่อนค่ะ